ผู้ชายคนนี้ก็ อารมณ์หึงหวงแบบนั้นคิดมากเกินไปเขาไม่ได้เป็นแฟนค่ะเขาไม่ได้เป็นแฟนเขาเหมือนกับเป็นเพื่อนเหมือนกันเพื่อนอำเภอเดียวกันนะคะแย่มาก
อืม
ผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวมากไปกินก๋วยเตี๋ยวแค่ผู้หญิงจ่ายให้เลย
อืม
เขาไม่ได้เป็นแฟนเขาเหมือนกับเป็นเพื่อนเหมือนกันเพื่อนอำเภอเดียวกันนะคะ
อืม รู้ไหมเขาว่าคบกับผู้ชายคนนี้
รู้ค่ะรู้ค่ะแต่ไม่ได้ไม่เขาอยู่ของเขาเขาพักที่ทำงานเขาทำงานคลินิกแล้วก็เขาพักที่ทำงานเขาไม่ได้ไปไหนค่ะเขาก็ตื่นเช้ามาทำงานเหมือนกัน
อืมอืม อ๋อ อืม อืมเขาคบกันมานานไหมครับ
ทุกอย่าง ไม่เพิ่งตัวเองอ่ะเพิ่งรู้จักผู้หญิงได้1 ปีเหมือนกันค่ะเพราะเพิ่งมาทำงานที่ภูเก็ต
อืม
ไอ้รู้ก่อนล่วงหน้านั้นไม่รู้ค่ะ
เขาเคยบ่นไหมว่าแฟนคนนี้เขาเคยทำร้ายหรือมาหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยครับ บ่น
เขาไม่ใช่แฟนนะคะไม่ใช่แฟนค่ะยืนยันว่าไม่ใช่แฟนค่ะ
อืมเป็นคน
แค่คบกันเฉยๆ
ค่ะค่ะ
คุยกันอืม
หรือว่าคุย
ค่ะเป็นเพื่อนเพื่อนอำเภอเดียวกันแค่นั้น
อืม เออเขาบอกว่ายังไง
นี่ก็เป็นญาติของเขานะคะ
อ๋อเขาบอกว่ายังไงบ้างอะครับ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ก็ อารมณ์หึงหวงแบบนั้นคิดมากเกินไปเขาไม่ได้เป็นแฟนค่ะ
อืม อืม
ไม่ได้เป็นแฟนหรือ
เคยทำร้ายเขาก่อนหน้านี้ไหมครับก่อนที่จะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
อืมในมุมเพื่อนรู้สึกยังไงที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเพื่อนเราอะครับ
แย่มาก
อืม
ผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวมากไปกินก๋วยเตี๋ยวแค่ผู้หญิงจ่ายให้เลย
อืม อืม
ทุกอย่างผู้หญิง
อืม
ช่วยทุกอย่างอะค่ะ
อืม
ผู้ชายแย่มากแต่ไม่เคยคุยกับผู้ชายไม่รู้จักผู้ชายเป็นการส่วนตัวไม่เคยคุยกับผู้ชายเพราะพอผู้หญิงเล่าเราฟังเราก็ไม่ชอบเขาแล้ว
คืนนี้ อืม อืม อืม
ก็เลยไม่มองหน้าไม่อะไรเหมือนกันไม่คุยก็คือไม่สนใจเรื่องส่วนตัวของเขาไปแล้ว
มันเป็นการพูดฝ่ายเดียว เพราะว่าทางคนเจ็บเนี่ยเขาไม่ได้พูดด้วยนะก็เขาอ้างว่าแล้วกันนะฮะเขาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนอดีตแฟนแล้วก็มีหลังจากที่คบหากันแล้วเนี่ยนะฮะก็มีการหึงหวงกันในลักษณะนี้นะฮะเขาอ้างว่าแต่ฝ่ายเดียวแต่ตอนนี้ก็คือเนื่องจากฝ่ายผู้บาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บมากนะก็เลยยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้
คบกันนานไหมครับมีลูกด้วยกันไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับเป็นคบหาเป็นแฟนกันนะครับแต่ตามที่เขาแจ้งก็เป็นหลายปีอยู่นะครับ 2-3 ปีอะไรเงี้ยครับ
ไอ้ห้องที่เราไปจับได้ครับเป็นห้องของเพื่อนหรือห้องของเขาเองครับที่โดน
เป็นห้องของเพื่อน ห้องของเพื่อน ครับ ก็คือลักษณะว่าเป็นการหลบหนีอยู่ห้องเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
เขาได้รับบาดเจ็บเยอะไหมครับจากสภาพ
ตามภาพเนี่ยก็ตรงบริเวณหน้าผากนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณคางนะครับแล้วก็จมูกนิดหน่อยครับ
ผู้เสียหายครับบาดเจ็บ
ผู้เสียหายบาดเจ็บเยอะกว่านะก็บริเวณดวงตาแล้วก็บริเวณใบหน้าแล้วก็ลำตัวแขนครับ
พอดีเมื่อคืนเนี้ยหนูอ่ะได้ยินเสียงผู้หญิงเขาร้องอะค่ะร้องดังแล้วสักพักหนึ่งแต่หนูทำงานข้างในร้าน และทีเนี้ยหนูก็เลยเดินออกไปดู แล้วก็เห็นพี่ผู้หญิงคนนึงอ่ะแกยืนอยู่กางเกงแกขาด แต่หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าไม่ได้เห็นว่ามีใครทำร้ายอะไร ทีนี้ก็เลยตะโกนถามแกไปว่าพี่พี่เป็นอะไร แกบอกมาว่าแกโดนน้ำกรดสาด แล้วก็มีพี่ผู้ชายคนนึงอ่ะแกก็เลยถือน้ำฝักบัวมาราดให้พี่ผู้หญิงอยู่ แล้วทีเนี้ย หนูก็เลยตะโกนบอกพี่พี่มาฝั่งนี้พี่มาฝั่งนี้เพราะข้างหน้าร้านอ่ะมันมีก๊อกน้ำแต่แกอยู่ร้านยาข้างหลัง สายน้ำมันไปไม่ถึงแล้วแกก็มีน้ำกรดอะไรด้วยหนูก็เลยไม่กล้าจับแต่แกมองไม่เห็นหนูบอกว่าพี่เดินตรงมาก่อนเดินตรงมาก่อน แกก็เลยเดินตรงมา พอมาถึงหน้าร้านปุ๊บก็เลยสาดน้ำให้แกพนักงานอะไรก็มาช่วยสาดน้ำช่วยอะไร ตอนเห็นแกมีแค่กางเกงที่ขาดแต่พอสาดน้ำไปสักพักอะ ผิวแกก็เริ่มเป็นแผลผุดขึ้นมาใช่ใช่ใช่มันเริ่มซีดเริ่มอะไรกันไปหมดแล้วแล้วก็ เสื้อผ้าแกก็เริ่มขาดจากที่มีแค่กางเกงอะเสื้อผ้าแกก็เริ่มขาดเริ่มเป็นยางเริ่มติดกับผมอะไรของแกเนี่ย
ครับ
ทีเนี้ยทางร้านก็พนักงานด้วยกันเขาก็โทรเรียกรถโรงพยาบาล
ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ